ธรรมกถาครั้งที่สอง สติปัฏฐาน สติปัฏฐานสูตรเป็นพระสูตรที่แสดง การปฏิบัติทางจิตใจโดยตรงจนถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า เป็นทางอันเดียวที่จะให้ก้าวล่วงความโศก ความร่ำครูคร่ำครวญ ที่จะให้สิ้นความทุกข์โทมนัส ที่จะให้บรรลุ ธรรมะที่พึงบรรลุ จนถึงที่จะทำให้ แจ้งพระนิพพานฉะนั้น สติปัฏฐานนี้จึงให้ สำเร็จได้ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา แต่ในเบื้องต้นควรทำความเข้าใจให้สัมพันธ์ก่อนกัน